เจ้าของวันเกิดวันที่ 15 เธอขอใช้นามสมมุติว่าคุณติ้ว เธอคือคนที่คุณริวตั้งหัวข้อให้ว่าเธอนั้นมีรักลงทัณฑ์เพราะอะไรคุณริวถึงได้พุ่งประเด็นไปที่เรื่องความรักของคุณติ้วจากตัวเลขวันเกิดของเธอตัวเลขไหนกันแน่ที่สามารถบ่งบอกได้ถึงความรักที่ถูกลงทัณฑ์แล้วเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่คุณผู้ชมคงต้องไปค้นหาคำตอบเรื่องนี้กันเองแล้วล่ะครับ
คุณติ้วเกิดวันที่ 15 เลข 5 หมายถึงอารมณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเขียนว่าเป็นคนตกเรื่องอารมณ์เป็นใหญ่ 15 บวก 8 ได้ผลรวมคือ 23 ทุกข์เพราะความรัก นะครับเลข 2 หมายถึงย้ำคิดย้ำทำเลข 3 หมายถึงความรักหรือครอบครัวผมเลยใช้คำว่าฝังใจกับความรัก 199 เลขบ้าน มีเรื่องทะเลาะกันบ่อยคุณบาดหมางหรือคุณมีเรื่องทะเลาะกับใครหรือว่าคุณมีเรื่องฝังใจ ที่ริวให้ เขาเป็นรักลงทัณฑ์ตอนที่มองไปบนอัฒจันทร์เนี่ย ตัวเลขของเขาปรากฏมาค่อนข้างชัดว่าเพราะอารมณ์มันเลยทำให้ชีวิตทุกอย่างพัง
ต้องถามคุณติ้วครับ
ถูกต้องค่ะ คือแต่งงานกับแฟนคนแรกอะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
26ค่ะ
ผู้ชายคนนั้นเป็นใครครับ
ผู้ชายก็รับราชการก็เป็นแฟนคนแรก
อ๋อ
เป็นเพื่อนกันเรียนมาด้วยกัน แล้วทีนี้มีลูกคนโต3 ขวบ แฟนตบตี
ที่บอกว่าโดนตบตีโดนหนักไหม
คือถูกตบด้วยหมวกกันน็อก แล้วเสร็จแล้วเขาก็เจ้าชู้อ่ะเขาก็จะมีผู้หญิงแต่แบบว่าไปนอนหลับนอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ พอเขาไปราชการ กลับมาก็ผ่าโรคมา ติดเราหลายครั้ง
โรคอะไรครับ
โรคซิฟิลิสหนองใน ช่วงนั้นดีโรคเอดส์ไม่มีนะคะเพราะเวลาท้องอ่ะดีว่าลูกไม่ติด
ครับ
นะคะพอไปหาหมอทีจนหมอจำหน้าได้ละว่าเพราะว่าเราเป็นอะไรเงี้ยต้องรักษาก็รักษามาเรื่อยๆ10 กว่าครั้งอ่ะ ต้องไปหาหมอทุกครั้งที่เขากลับมา พอตอนหลังมีความรู้สึกว่า มันคือไม่อยากทนแล้วไงคือในความรู้สึกเราว่าทำไมจะต้องมาแบบมาเจออย่างเงี้ยนะคะทีนี้ก็ไปขอหย่าเขาเขาก็หย่าให้ หย่าปุ๊บได้แฟนคนที่สองแฟนคนที่สองอายุน้อยกว่า11 ปี
ตอนนั้นคุณอายุเท่าไหร่แล้วครับ
35 36อ่ะ
35แฟนคนที่สองเป็นใครครับ
ก็รับราชการเหมือนกัน แต่เขาก็ไปรับราชการคนละที่อะไรเงี้ยใช่ไหมคะทีนี้เขาก็ไปทำผู้หญิงท้อง พอดีทางฝ่ายผู้หญิงเขาก็จะเอาเรื่องด้วยทำงั้นให้เขาออกราชการเขาก็มากราบมาขอโทษ คือเราเนี่ยให้อภัยเขา3 ครั้งแล้วบอกครั้งนี้ครั้งที่3ไม่ไหวแล้วนะเพราะว่าคือจากคนแรกนี่ถูกกระทำทางร่างกาย แต่คนที่สองนี่กระทำทางจิตใจ เพราะเหมือนไม่ได้ถูกทำร้ายแต่แบบว่ามันเจ็บเพราะรัก ก็เลยหย่า นะคะ หย่าไปสักพักหนึ่ง เขาก็กลับมาขอคืนดี ก็เลยบอกว่า จากสภาพเมียหลวงจดทะเบียนกับเขานะ แล้วกลายอยู่ๆเขาไปจดทะเบียนเพราะว่าต้องรับ เด็กเป็นลูกใช่ไหมคะเรากลายมาเป็นเมียน้อย คือมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ชีวิตเราอ่ะเราก็มีศักดิ์ศรีอ่ะใช่ไหมคะก็เลยบอกถ้าคุณอยากจะกลับมามีอะไรกับเขาฉันขายตัวนะ ครั้งละพัน
ขาย
ขายตัวให้เขาเนี่ย แต่ขายเขาคนเดียวไม่ได้ไปขายกับคนอื่นนะคะ
ก็คือที่เขากลับมาคือเขาก็อยากจะกลับมามีอะไรด้วยเท่านั้น
โอเค
ค่ะ
แต่เขาก็ยังไม่ได้เลิกกับทาง ที่มีลูก
ค่ะ
คือไอ้วันที่เขาขอมีอะไรด้วยแล้วเราบอกว่าเราไม่ให้มีอะไรนะแต่ว่าคุณต้องจ่ายตังค์มาเขาว่ายังไงเขาไม่งงเหรอตรงนั้นน่ะ
เขาก็คือขำความคิดเราไงว่าทำไมคิดไปได้แบบนั้น เราถือว่าคือการที่เรา จะไม่ ทำร้ายผู้หญิงอีกคนหนึ่งเราเป็นผู้หญิงขายตัวแต่ขายกับเขาคนเดียวเนี่ยเราอาจจะไม่บาปในความรู้สึกของเรานะ
ช่วงที่เขากลับมาหาเราบ่อยๆแล้วก็เหมือนซื้อบริการเราอ่ะ เขามาบ่อยไหม
ก็เดือนละครั้ง
แล้วแต่ละครั้งที่คุณขายบริการให้เขาเนี่ยเขาให้คุณกี่บาทครับ
เรียกเขาเลยครั้งละพัน
ครั้งละพัน
แล้วตอนที่เหมือนกับ ขายบริการให้แฟนเก่านี่คือใจเรารู้สึกยังไงบ้างอะคะตอนที่ทำแบบนั้นนะคะ
คิดว่า มันคงไม่บาป ที่เราทำเพราะว่า เราขายบริการให้เขาแต่เราได้เงินมาแล้วเงินนั้นเราก็เอาไปทำบุญ เราเหมือนกับเขาให้เรา เป็น ค่าเลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ยตัวเขาคิดอย่างนั้นนะแต่สำหรับเราคิดว่าเราขายตัวให้เขานะอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นเหมือนมันจะลดบาปที่เราแบบว่าไปแย่งผู้หญิงอีกคนนึงทั้งที่ตอนแรกเราอ่ะเคยเป็นเมียหลวงเขาเป็นเมียน้อยมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราแบบเราต้องกลับไปนอนกับแฟนเก่าที่นอกใจเราอย่างเงี้ยเรายังต้องมากลายเป็นขายให้เขาอีกเงี้ยเรารู้สึกไม่เจ็บอะคะที่ทำ
แต่ เจ็บสิคะเจ็บ เจ็บเจ็บมาก
หลังช่วงนั้นชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างครับก็ยังกลับมาเจออยู่บ่อยๆไหม
ก็ได้ถึง 20,000 นะคะก็เสร็จแล้วพอตอนหลังกลับมา อีกทีนี้ไม่ได้เอาอะไรจากเขาแต่แบบว่ามีแต่ให้เขาอย่างเดียว
ก็คือเราก็ยอมให้เขากลับ
แล้วก็ยอมให้เพราะว่าความคิดว่า
มาอยู่ด้วย
ชีวิตนี้ก็มีเขาคนเดียวอย่างเงี้ย ไม่เคยมีใคร แต่พออยู่ๆไปพอเราไม่สบายเขาบอกจะมาดูแลแต่ไม่มา อย่างวันศุกร์บอกจะมาใช่ไหมคะไม่มา มันรู้สึก ตัดทันทีเลยค่ะคือต้องทำใจอ่ะเราหนึ่งเราอายุมากกว่าเขาและสองเขาก็คงไม่รักเราจริงเขาก็แค่หลอกเรา
ก็คือณวันนี้คือเลิกไปแล้วเด็ดขาดเรียบร้อย
ทำใจได้แล้ว
ความรักที่ผ่านมาทั้งสองครั้งนี่คือรู้สึกยังไงกับความรักบ้างคะตอนนี้
แต่ มองมันเป็นกรรมของเรามากกว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบมาเจอแบบเนี้ย ก็เลยแบบว่ามันเป็นกรรมอะไรคะที่จะต้องมาโดนถูกกระทำอย่างเงี้ย
มันเป็นเพราะกรรมจริงๆหรือเปล่าที่ต้องถูกลักลงทัณฑ์อย่างเงี้ย
มัน ถ้าเราเรื่องศาสนามาปลอบใจอ่ะเราก็คงปลอบใจแบบเนี้ยเป็นทางออกที่ดีสำหรับเขาว่าเราเพราะเราไปทำเขาเขาถึงมาทำเรา แต่ถ้าในมุมมองของริวนะครับ คนสมัยใหม่มีความรักที่เร็วเกินไป บางครั้งการมีความรักที่เร็วเกินไปเนี่ยในการประคับประคองชีวิตคู่ มันอาจจะไม่ได้หอมหวานเหมือนตอนจีบกัน ถ้าเกิดสิ่งที่คุณแม่เล่ามาผมก็กล้าท้าคำหนึ่งว่าตอนที่รักกันตอนที่คบกันใหม่ๆเขาก็ไม่ใช่คนไม่ดี
ใช่เขาคนดี
ถูกต้องไหมแต่เพียงแต่ว่าการที่เราอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันไปวันหนึ่งมันก็มี
ค่ะ
อุปนิสัยที่มันถูกเก็บซ่อนไว้ เพราะฉะนั้นความรักเหล่านี้มันคือการเรียนรู้ ผมยังไม่โทษว่าเป็นกรรม เรียนรู้แค่ว่าเราจะอยู่กับเขาต่อหรือเราจะเลิก รักมันมีทั้งสุขทั้งทุกข์ปะปนกันเพียงแต่ว่าในยามที่มีปัญหาเราใช้อะไรแก้ปัญหาระหว่างอารมณ์ กับสติ รู้ทั้งรู้ว่า เลิกกันแล้วแม่ก็ยังเป็นเมียน้อย ยังขายตัวตอนนั้นใช้อารมณ์หรือใช้สติ
ใช้อารมณ์
เห็นไหมคำตอบมันมี
ก็คือการที่เรานำ เงินจากการขายบริการไปทำบุญนะคุณริว มันได้บุญไหมหรือว่ามัน
ไม่ฟังแล้วต้องแยกแยะนะฮะฟังแล้วต้องแยกแยะก่อนคือสิ่งที่คุณแม่พูดคือเขาคิดเป็นกุศโลบายว่าเขามีความรักให้ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยไม่อยากรู้สึกผิดว่าเขาอะไปแย่งแต่ทั้งขึ้นทั้งล่องคือผิด ผิดอย่างที่หนึ่ง แม่ไม่ใช่โสเภณีแม่ไม่ใช่ผู้หญิงขายตัว จะด้วยวิธีคิดไหนก็ตามถ้าแม่ย้อนกลับมาคิดสักนิดว่าแล้วถ้าแฟนแม่ ไปนอนกับผู้หญิงอื่นแล้วมาบอกแม่ว่าเขาไม่ได้รักนะแต่ที่เขาไปนอนประจำทุกวันทุกวันเพราะผู้หญิงคนนั้น เขาขายตัวให้ แม่จะรู้สึกยังไง
มันก็เจ็บเหมือนกัน
ถูกต้องครับ ทั้งขึ้นทั้งล่องยังไงก็ผิด สองต่อให้ไม่ได้เป็นการขายตัวด้วยเจตนาที่แท้จริงเหมือนอาชีพขายบริการ เงินนั้นมันได้มาจากเจตนาที่แม่คิดว่าแม่เป็นผู้หญิงขายบริการ เงินนั้นไปทำบุญยังไง นะครับก็เป็นเงินร้อน นะครับก็ถือว่าไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นยังไงก็ผิดทั้งขึ้นทั้งล่องครับ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันตอนนี้คุณแม่มีครอบครัวใหม่ไหมครับ
ไม่มีค่ะมีก็มีอยู่กับลูก
แล้วในช่วงเวลาที่เราเศร้าหรือทุกข์เสียใจกับความรักที่ผ่านมามากๆนี่มีทางออกยังไงอะคะ
ใช้ธรรมะ สวดมนต์ แล้วก็ คิดซะว่าช่างมันมันเป็นกรรมของเราที่อาจอดีตเราทำมาไม่ดีแต่ปัจจุบันเราจะต้องทำให้ดีที่สุด